โรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดพระธาตุแช่แห้ง สังกัดสำนักเขตการศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาเขต 6 ตั้งอยู่เลขที่ 89 หมู่ที่ 3 วัดพระธาตุแช่แห้ง พระอารามหลวงตำบลม่วงคลึด อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน จัดการศึกษาควบคู่กับแผนกธรรมบาลี และเป็นโรงเรียนในโครงการตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโครงการพัฒนาเด็ก และเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตลอดถึงโครงการโรงเรียนต้นแบบศาสนทายาทที่ดี ส่งเสริมและพัฒนาสามเณรนักเรียนให้เป็นผู้สืบทอดอายุพระพุทธศาสนาที่ดีมีคุณภาพทันสมัย ที่ใช้ความรู้ทางโลก และทางธรรมในการพัฒนาตนตามหลักไตรสิกขาเป็นการพัฒนาสังคม และเป็นผู้ดำรงตนตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาโลกัสมิงปัจโชโต หมายถึงปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก คำขวัญของโรงเรียน เป็นคนดี ประพฤติดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม สีประจำโรงเรียน ขาว ม่วง สีขาวหมายถึง ความเป็นผู้มีสติปัญญาที่พร้อมในการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ที่สามารถนำความรู้และหลักธรรม ไปใช้พัฒนาชีวิตและสังคมให้น่าอยู่ สีม่วง หมายถึง ศูนย์รวมจิตใจเป็นหลักยึดเหนี่ยวด้านจิตใจ เป็นบ่อกเกิดของกำลังใจที่มุ่งมั่นมั่นคงในการใฝ่เรียนรู้ ในการดำเนินงานชีวิตอย่างพอเพียง ปัจจุบันโรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดพระธาตุแช่แห้ง มีบุคลากรทั้งสิ้นจำนวน 11 รูปคน แบ่งออกเป็น ผู้ถือใบอนุญาต 1 รูป ผู้อำนวยการโรงเรียน 1 รูป รองผู้อำนวยการโรงเรียน 1 รูป ครูผู้สอนจำนวน 16 รูปคน และเจ้าหน้าที่อื่นๆจำนวน 3 รูปคน ปีการศึกษา 2567 โรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดพระธาตุแช่แห้ง มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 80 รูป แบ่งออกเป็น ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 48 รูป ดังนี้ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 15 รูป ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 จำนวน 15 รูป ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 18 รูป และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 32 รูป ดังนี้ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 12 รูป ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 จำนวน 7 รูป ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 12 รูป ผลการดำเนินงานการจัดการศึกษาด้วยเทคโนโลยีทางไกล DLTV และ DLIT ของโรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดพระธาตุแช่แห้ง ปีการศึกษา 2566 ที่ผ่านมา โรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดพระธาตุแช่แห้ง ตระหนักถึงการพัฒนาการเรียนการสอน ให้มีคุณภาพ และมีความหลากหลายของสื่อการเรียนการสอนมากยิ่งขึ้น จึงจัดให้มีกิจกรรมการเรียนการสอน DLTV และ DLIT ขึ้น เพื่อยกระดับการเรียนรู้ของผู้เรียนในปัจจุบันและอนาคตต่อไป โดยมีขั้นตอนกระบวนการดำเนินงานดังนี้ 1. การวางแผน Plan ศึกษาผลการดำเนินงานกิจกรรมในปีที่ผ่านมา และศึกษาบริบทและสภาพความเป็นไปได้ในการพัฒนากิจกรรมการจัดการเรียนการสอน ได้มีการจัดประชุมเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน และได้วิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา มาตรฐานตัวชี้วัด และได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอนแต่ละรายวิชา 2. การปฏิบัติ ดู ครูผู้สอน ได้ทำการจัดการเรียนการสอน DLTV และ DLIT โดยบูรณาการรวมกับการใช้สื่อ 65 พรรษา ได้มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ทั้งระบบออฟไลน์และออนไลน์ ครูผู้สอนได้บูรณาการนำสื่อ 65 พรรษา และ DLTV DLIT ไปใช้ในแต่ละรายวิชา กรณีที่ครูไม่สามารถมาสอนได้หรือติดอบรมประชุมที่ต่างจังหวัด ได้นำสื่อวิดีโอการสอนของช่อง DLTV มาเปิดสอนให้แก่สามเณรได้เรียนรู้พร้อมแจกใบงานให้นักเรียนทำ หรือใบงานของสื่อ 65 พรรษาทำ 3. การตรวจสอบ ประเมินผล เช็ค ติดตามการดำเนินงานและคอยอำนวยความสะดวก ในการดำเนินกิจกรรมของผู้เกี่ยวข้องให้เป็นไปตามภาระงานที่กำหนด 4. การนำกระบวนการไปใช้ในการดำเนินงานจริง จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ผ่าน DLTV และ DLIT ได้มีการบูรณาการเข้าร่วมกับสื่อ 65 พรรษาพบว่าผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของนักเรียนนั้นเพิ่มขึ้น โดยดูได้จากผลคะแนน O-NET และผลคะแนน B-NET อีกทั้งสามเณรนักเรียนยังสามารถเรียนรู้ทักษะกระบวนการและนำมาประยุกต์ใช้ในการศึกษา สามเณรได้นำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันในการดำรงชีวิตได้ และโรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดพระธาตุแช่แห้ง ได้เข้าร่วมการแสดงผลงานแลกเปลี่ยน เรียนรู้วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การจัดการศึกษาทางไกล ซึ่งได้มีการแลกเปลี่ยน เรียนรู้การจัดกิจกรรมระหว่างโรงเรียนในสังกัดพระปริยัติธรรม แผนกสามัญ เพื่อพัฒนาต่อยอดการจัดการเรียนการสอน DLTV และ DLIT ต่อไป